ในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน และมาพบกันนะคะ
วันนี้พามาชมต้นหน้าวัวใบ สีสันสวยงามแปลกตากว่า 10 สายพันธุ์ ถูกเพาะขยายและปรับปรุงพันธุ์ โดยพี่สุธงชัยง้าวอัจฉริยเวชหรือพี่ป้อม อายุ 57 ปี ชาวตำบลนครชุม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อันเกิดจากความชอบปลูกไม้ใบ ขยายต่อยอดเป็นอาชีพส่งจำหน่ายตามตลาดต้นไม้ สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะพี่ป้อมเริ่มต้นอาชีพสวนไม้ประดับมาจากความชอบตั้งแต่ครั้งอายุ 16 ด้วยการนำเงินที่ได้รับจากการทำงานรับจ้าง มาซื้อหาต้นบอนสีและบอนไซแล้วพัฒนาต่อยอด เพาะขยายพันธุ์ใหม่ๆ ก่อนนำไปประกวด และเริ่มเป็นที่รู้จักจนมีคนมาติดต่อขอซื้อ กระทั่งยึดเป็นอาชีพจนถึงปัจจุบัน โดยได้มีการนำเอาไม้ประดับสายพันธุ์อื่นมาเพาะขยายพันธุ์จำหน่ายร่วมด้วย อาทิโป๊ยเซียน สับปะรดสี ยูฟอเบีย นอกจากนี้ยังมีหน้าวัวใบที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยกว่า 10 ปีแล้ว และกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน ด้วยสายพันธุ์ที่มีความหลากหลาย ประกอบกับสีสันสวยงามทั้งแบบใบด่างและใบสี แต่ดูเรียบง่าย สามารถใช้ประดับตกแต่งสถานที่ได้ ทำให้มีทั้งนักสะสมและบุคคลทั่วไป รวมไปถึงกลุ่มธุรกิจร้านไม้ดอกไม้ประดับนิยมซื้อหา สนนราคาก็เริ่มตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันบาทเลยล่ะค่ะ
เราเป็นสวนที่ส่วนมากจะรวมไม้รวมทุกชนิด ที่เรามองแล้วเป็นที่นิยมเล่นกัน เราเน้นอยู่ว่าไม้ ถูกและดี สวยและดีก็รูปทรงใบเขาจะเรียกกันต่างๆบางทีเขา นั่งหัวใบเนี่ยมันจะมีหลายชนิด ซึ่ง จะมีรูปใบต่างๆกัน อย่างมังกรก็จะเป็นรูปใบยาวๆออกมาเป็นหลอน แล้วก็ เขาจะเรียกหลายชนิดนะเป็นเรเนซองส์มังกร ทับทิมจันทร์รูปใบยาวหน่อยหนึ่งแต่ถ้ารูปใบป้อมๆก็จะเป็นผักกาดสิงโต ฮะแล้วก็สีสันดีๆก็เป็นแบ็คต่างๆแบ็คสีผสมออกมา แต่จะเรียกกัน ต้องดูรูปใบด้วยว่า เป็นแบบไหนเขาก็จะแยกสายรูปใบอีกทีหนึ่งก็เป็นสีดำที่ออกโทนเข้มเลย แล้วก็เป็นสีเหลืองที่เข้มสีขาวที่ชัดเจน ไม่ก็สีแดงอมชมพูอะไรเงี้ยออกมาที่ชัดเจน จะได้ความสวยของใบสีขึ้นมาเยอะฮะ
การปลูกหลังจากปลูกได้ 7 เดือนก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ทั้งในรูปแบบเพาะเมล็ดและการแยกหน่อรวมถึงการตัดต้นชำและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งเป็นวิธีที่สามารถผลิตต้นหน้าวัวได้ครั้งละจำนวนมากๆส่วนโรคที่ต้องระวังคือโรคใบเน่าและแมลงศัตรูพืชอย่างหอยทากเพลี้ยและหนอนกัดกินใบค่ะสำหรับการจำหน่ายปัจจุบันจะมีทั้งขายส่งพ่อค้าไปจำหน่ายต่อยังตลาดต้นไม้รวมไปถึงขายปลีกหน้าสวนทั้งนี้ท่านที่สนใจซื้อหาไม้ประดับสามารถติดต่อไปยังสวนของพี่ป้อมได้เลยค่ะ
กลับมาในช่วงนี้มีเรื่องน่าสนใจมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการถือครองที่ดินซึ่งทางด้านสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือว่าบจท.นะคะเขาได้มีการร่างพรบสถาบันบริหารจัดการที่ดินขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกลไกสำคัญนะคะในการกระจายการถือครองที่ดินให้กับเกษตรกรที่ไร้ที่ดินทำกินเกษตรกรที่ยากจนได้มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองและที่สำคัญสามารถสืบทอดเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้มีอาชีพทำการเกษตรที่มั่นคงด้วยรายละเอียดของร่างพรบตัวนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้วติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าท่านที่ติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำเนี่ยนะคะคงเคยได้ยินชื่อของธนาคารที่ดินค่ะซึ่งเป็นองค์กรที่ภาครัฐบาลและภาคประชาชนนะคะได้มีความพยายามผลักดันที่จะให้มีการจัดตั้งขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะและถ้าหากมีการจัดตั้งขึ้นมาได้สำเร็จค่ะธนาคารที่ดินนั้นจะมีบทบาทที่สำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำการถือครองที่ดินในประเทศไทยนะคะโดยธนาคารที่ดินเนี่ยนะคะจะช่วยกระจายการถือครองที่ดินให้กับคนยากจนที่ไร้ที่ดินทำกินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะที่ยากจนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองให้สามารถครอบครองที่ดินและประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมั่นคงค่ะในการดำเนินการจัดตั้งนั้นนะคะจะต้องมีการออกเป็นพระราชบัญญัติธนาคารที่ดินค่ะซึ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในการดำเนินการเรื่องนี้นะคะก็คือสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือว่าบจท.ค่ะวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการเรื่องนี้กันนะคะแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านกุลพัฒน์ภูมิใจอวดรองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยต้องอยากรู้ถึงความคืบหน้าของธนาคารที่ดินเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะว่าประเด็นหลักเลยคือจะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการถือครองที่ดินนั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยอยากเรียนถามท่านรองนะคะจากเดิมเลยเนี่ยที่เราเคยใช้ชื่อร่างพระราชบัญญัติธนาคารที่ดินทำไมเราถึงได้เปลี่ยนมาเป็นร่างพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนค่ะ
ครับ ความเป็นมานะครับ ตัวร่างพรบธนาคารที่ดิน เดิมทีมีประเด็นคำว่าธนาคารที่ดิน
ค่ะ
ไม่ว่าหน่วยงานรัฐ หรือธนาคารแห่งประเทศไทย เข้าใจว่าเป็นธนาคาร
ค่ะ
ก็จะมีประเด็นเรื่องเงิน ต้องใช้เงินเยอะต่างๆ
ค่ะ
แต่เราทางบยท.ก็นำเรียนชี้แจงว่าไม่ใช่ธนาคาร
ค่ะ
เราจะเป็นหน่วยงานเป็นมิติสังคม เพื่อมากระจายถือครองที่ดินนะ
ค่ะ
เพื่อความมั่นคงให้เกษตรกรมีที่ดินทำกินนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ธนาคาร ไม่ได้เกี่ยวกันเงิน
คือเรียกได้ว่า เราเป็นสถาบันที่เป็นที่พึ่งพาให้กับเกษตรกรที่ไร้ที่ดินทำกิน
ครับ
ได้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเกี่ยวข้องเรื่องเงินก็จะของงบประมาณ
ค่ะ
นะครับ เพื่อมาจัดหาที่ดิน
ค่ะ
ที่เป็นของเอกชน แล้วมากระจายถือครองที่ดิน
ค่ะ
เงินคือเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำที่ดินทำกินครับผม
ค่ะ ดังนั้นนี้จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงชื่อร่างพระราชบัญญัตินะคะทีนี้เนื้อหาของไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างทั้งสองฉบับมันมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะท่านรองคะ
เนื้อหาตัวกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็สอดคล้องกับฉบับเดิม
ค่ะ ค่ะ
แต่เพิ่มอำนาจหน้าที่ชัดเจนครอบคลุมถึงพี่น้อง
ค่ะ
ทุกมิติ
ค่ะ
นะครับ เช่นพี่น้องที่อยู่ชุมชนในเมือง
ค่ะ
นะครับรวมถึงที่อยู่อาศัย นะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือว่าเขียนให้ชัดเจนเลยว่าบจท.นะครับหรือกฎหมายใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
บริหารจัดการร่วมกับที่ดินของรัฐ
ค่ะ
ที่หน่วยงานรัฐเขามอบอำนาจให้เราทำ
ค่ะ
โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติก็คือคตช.
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และอีกการหนึ่งก็คือรวมถึงการดูแลพี่น้องที่อยู่ในเมือง
ค่ะ
เรื่องที่อยู่อาศัย กฎหมายฉบับแรกนะฮะที่เป็นพรดเนี่ยไม่ชัด
ค่ะ
เราก็ออกแบบกฎหมายตัวนี้ให้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
โดยรับความเห็นจากพี่น้องต่างๆว่าให้เพิ่มอำนาจหน้าที่ที่อยู่อาศัยด้วยครับ
อยากให้ท่านรองได้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เรามีการดำเนินการหรือว่ามีช่องทางในการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนในภาคส่วนต่างๆกันยังไงบ้างคะ
ครับ เดิมทีตัวรับความคิดเห็นตัวร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะ
ค่ะ
เดิมทีเราออกแบบไว้ 45 วัน
ค่ะ
วันนี้ผมเนี่ยฮะได้ขยาย เป็นทั้งหมด 60 วันแล้ว
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากโควิดระลอก 2 มา
โอ้ค่ะ
เราจะต้อง hearing หรือรับความคิดเห็นเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่แค่เปลี่ยนแนวทางจากการลงพื้นที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาเปลี่ยนแนวทางในการ มี3วิธีครับ
มีอะไรบ้างคะท่านคะ
วิธีที่1ก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับที่กฎหมาย
ค่ะ
ให้ดำเนินการ
ค่ะ
ไม่ว่าเว็บไซต์บจท.หรือเว็บไซต์ส่วนงาน
ค่ะ
นะครับ2ก็คือส่งเป็นหนังสือ
ค่ะ
ถึงผู้ว่าทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหน่วยงานภาคประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้ววิธี3ก็คือวิธี3เดิมทีเราลงพื้นที่
ค่ะ
นะฮะจัดกิจกรรมสัมมนาและความเห็นโรงแรม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนไป ในยุคของโควิด
ค่ะ
ก็คือผ่าน video conference
ค่ะ
แอปพลิเคชัน Zoom เพื่อจะรับฟังความคิดเห็นกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายของเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชน ก็คืออยากจะ ให้พี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
ทุกกลุ่ม นะฮะให้แสดงความคิดเห็นว่า พี่น้องต้องการเห็นกฎหมายตัวนี้ นะฮะ มาทำอะไร
ค่ะ
แล้วกฎหมายตัวนี้ จะได้ออกแบบนะฮะ ให้ครอบคลุมถึงปัญหาพี่น้องให้ครบทุกกลุ่ม
ค่ะ
นะครับเพื่อจะมาลดความเหลื่อมล้ำที่ดินทำกิน
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยและความยากจน ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องนะฮะ
ทีนี้ทราบว่าเรามีการเพิ่มพื้นที่เรียกได้ว่าฟังความเห็นของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
ครับ
จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆที่เราฟังเขาเรียกว่าฟังความคิดเห็นจากพี่น้องกลุ่มนี้ด้วยนี่เป็นเพราะอะไรยังไงคะ
เดิมทีนะฮะเดิมทีเราเข้าใจว่าที่แล้วมา
ค่ะ
เรา รับความคิดเห็น ครอบคลุมหมดแล้ว
ค่ะ
พี่น้องกลุ่มเนี่ยเขารู้จักกระบวนการของบจท.
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยากมีส่วนร่วม
ค่ะ
ว่าเขาก็ประสบปัญหา เรื่องที่ดินทำกินนะครับเนื่องจากอาจจะไปบุกรุกหรือไปใช้ประโยชน์ของที่ของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีความชัดเจน ดังนั้นเขาก็อยากให้บจท.มาช่วยเหลือ นะครับโดยเข้าระบบโปรเซสของบจท.ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทราบว่าพอเสร็จสิ้นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นแล้วอยากเรียนถามท่านรองค่ะว่าพอฟังเรียบร้อยหมดละทุกภาคส่วนเลย
ครับ
เราจะมีการดำเนินการขั้นตอนต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับจากที่เรารับความคิดเห็นนะครับอย่างที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนี้นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือว่าคณะทำงานโดยดีผมเป็นประธานด้วยนะครับก็จะมาสรุป
ค่ะ
นะฮะที่พี่น้องแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
นะครับสรุปภาพรวม แล้วก็เสนอบอร์ดนะครับเสนอบอร์ดก็คือกรรมการบจท.
ค่ะ ค่ะ
เห็นชอบนำเรียนท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะท่านกำกับดูแลตัวบจท.ถ้าเห็นชอบปุ๊บก็เข้าตัวคสช.
ค่ะ ค่ะ
โดยมีท่าน นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับจันทร์โอชา
ค่ะ
เป็นประธาน คณะกรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้าได้เห็นชอบปุ๊บก็จะนำเรียนเข้าครม.ครับผมแล้วก็สู่ต่อไปเข้าสภาครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะท่านว่าพอเข้าไปสู่กระบวนการขอความเห็นชอบจากสภาแล้วจะมีมติออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร
อย่างที่ทราบว่าเนี่ยฮะองค์กรเนี่ย ก็เป็นองค์กรที่จะมาลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
นะฮะที่ทำกิน
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยและความยากจน แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
นะฮะนำโดยท่าน พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
และท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
ท่านจะผลักดันกฎหมายนี้ออกมานะครับเพื่อมาลดความเหลื่อมล้ำครับผม
ค่ะ ค่ะ และสำหรับเกษตรกรที่ชมรายการอยู่และถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องของการถือครองที่ดินไม่มีที่ดินทำกินสามารถขอความช่วยเหลือจากบจท.ได้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็เรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรประสบปัญหา ไม่มีที่ดินทำกิน ทำเกษตรรับจ้างเขาหรือเช่าเขา แล้วเขาจะขายที่ดินนะครับ พี่น้องรวมกลุ่มกัน จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เนื้อที่ละ100-200 ไร่แบ่งคนละ 3-4 ไร่ เข้าสู่กระบวนการนะครับเขาเรียกโครงการต้นแบบอาณาจักรการที่ดิน ส่วนพี่น้องอีกกลุ่มนึงนะครับที่พี่น้องมีที่ดินเป็นของตนเองแล้ว แล้วไปจำนองขายฝาก จะโดดยึด พี่น้องมาติดต่อบจท.นะครับบจท.จะให้สินเชื่อไปไถ่ถอนมาแล้วมาจำนองกับบจท.เพื่อจะรักษาที่ดินของพี่น้อง ให้มีที่ทำกินเหมือนเดิมนะครับ โดยให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ มาปรึกษาทางบลท.ได้ ไม่ว่าทางโทรศัพท์หรือจะเข้ามาในเว็บไซต์หรือจะ มาหาที่ทำการบลท.ที่สนามเป้าททบช่อง 5 ครับ ตามที่อยู่นะครับ
ค่ะมีทั้งเบอร์โทรและที่อยู่ขึ้นให้แล้วนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินก็สามารถติดต่อมาได้และเราเชื่อว่าเมื่อร่างพรบตัวนี้ที่ท่านรองวันนี้ได้คุยกับเรานะคะผ่านสภาความเหลื่อมล้ำการถือครองที่ดินทำกินในประเทศไทยจะหมดไปและเราจะมีอาชีพนะคะอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้ฝากกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นะคะเรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 เนี่ยยังคงมีอยู่ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สีส้มถึงแดงเลยทีเดียวค่ะมีอยู่ในหลายพื้นที่ดังนั้นเนี่ยเรานะคะที่เป็นพี่น้องเกษตรกรสามารถช่วยกันได้นะคะด้วยการลดละเลิกการเผานะคะเศษวัสดุทางการเกษตรแล้วเปลี่ยนมาไถกลบตอซังเหล่านี้ให้กลายไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะลดการทำลายสิ่งแวดล้อมและหน้าดินด้วยซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรของเราค่ะ
โอ้ ใช่เลยค่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องมาแสดงพลังกันนะคะหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะคะรับรองว่าได้ทั้งดินดีสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมล่องใต้กันค่ะไปที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัดจังหวัดตรังนะคะซึ่งที่นี่เขามีการช่วยเหลือสมาชิกด้วยการรับซื้อน้ำยางสดนะคะซึ่งให้ราคาสูงกว่าตลาดด้วยนะคะแล้วก็นำไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางแน่นอนนะคะน้องมวยคุณภาพของน้ำยางที่นี่ดีแล้วนะคะรายได้นะคะของคนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ดีตามไปด้วยไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ยางพาราถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญในพื้นที่จังหวัดตรังแต่เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันมีปัญหาเรื่องราคาสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัดจึงได้ช่วยเข้ามาแก้ปัญหาของสมาชิกทั้ง 94 รายที่มีพื้นที่ปลูกยางพารากว่า 4,564 ไร่โดยการรับซื้อน้ำยางสดในราคาสูงกว่าราคาตลาดแล้วนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าราคาน้ำยางพาราให้แก่สมาชิก
กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัดนะครับ ก็ได้รับซื้อน้ำยางสดนะครับ แล้วก็มาทำเป็นแผ่นลมควัน ก็รับจากสมาชิกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 3-4 ตันนะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40-50 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาที่เป็นปกติก็ 41 บาทนะครับ วันนี้ณวันนี้ครับ ก็โอเคครับ เพราะว่า ทางพ่อค้าด้านนอกก็ไม่กล้าขยับตัวนะครับเพราะว่าเรามีการประยุงไว้ อย่างน้อยไม่ว่าราคาสูงต่ำแต่ ได้ประยุงราคาไว้ พ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาไม่กล้ากดราคาแต่ถ้าไม่มีสหกรณ์ผมเชื่อแน่ ราคามันจะต่ำสุดได้
แต่ตัดยางมาก็15 ปีแล้วครับ ขายก็ สหกรณ์หนองครกก็ประมาณ10 กว่าปีเหมือนกัน โลละ40 บาท แต่ต่างที่สหกรณ์ มันมีเงินชดเชย เวลา ราคายางตกต่ำก็มีสหกรณ์จะชดเชยได้ แต่ถ้าขายข้างนอกไม่มีชดเชย คือขายแล้วขายเลย มันจะเป็นแบบนี้ มันก็ดีกว่าขายข้างนอก มันก็ดีทุกๆอย่าง เพราะว่าเราก็ พอรัฐบาลประกันราคาเราก็ยังได้ประกันตามเขา แต่เราขายข้างนอกเราก็ไม่ได้
ราคามันสูงมากครับตอนนี้40ครับพอใจมากครับ อ๋อ กรีดยางก็ลงกลางคืนครับ เวลาตี 1ครับ เจ็ดก็ตี 5เรือ รายได้ก็ พอไปได้ครับช่วงนี้ครับ
นอกจากการแก้ปัญหาราคาน้ำยาง สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด ยังได้เพิ่มมูลค่าโดยแปรรูปเป็นหมอน ที่นอน พื้นรองเท้า โดยที่นอนยางพาราและพื้นรองเท้านั้น เป็นเศษวัสดุจากหมอนนำมาบดย่อยผลิตเป็นที่นอนและพื้นรองเท้า ซึ่งสามารถลดขยะในชุมชน สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอีกด้วย ภายใต้งบประมาณสนับสนุนจากรัฐ เพื่อสร้างโรงงานแปรรูปน้ำยางพารา และในปัจจุบันได้มีการพัฒนานวัตกรรมผลผลิตจากยางพารา เป็นผลิตภัณฑ์เสาหลักนำทางจากน้ำยางพารา ที่เน้นด้านความปลอดภัยการจราจรด้วย
ทั้งหมดธุรกิจของสหกรณ์เรามีการรวบรวมผลผลิตจาก สมาชิก แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน และก็มาแปรรูปเป็นหมอน และก็ที่นอน แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มาจากยางพาราทั้งหมด อันแรกก็คือการ ยกระดับนะครับ เราก็ ยกระดับในการเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพาราของเรานะครับ ก็จากกิโลละ 40 บาทอย่างเงี้ยครับ เรามาแปรรูปเป็นหมอนอย่างเงี้ยครับ ก็มันสร้างมูลค่าให้ก็คือกิโลละเกือบ100เรื่องเสาหลักนำทางนะครับ ตัวนี้เราผลิตให้กับ ทางหลวงชนบท ณ เวลานี้เป็นโครงการนำร่องนะครับ งบประมาณที่ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลจากผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง อันดับแรกก็คือ เครื่องมือที่มาผลิตหมอนนะครับ จากเย็บผ้ามาให้กับกลุ่มเกษตรกรของเราที่มาเย็บปลอกหมอนนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับตัวสมาชิกด้วยนะครับ มีอีกในเรื่องของพัฒนาในการเรียนรู้ต่างๆของตัวสมาชิกเอง หรือไม่ก็พนักงานของเราเองครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยให้สหกรณ์ของเราได้ยกระดับในการพัฒนาของธุรกิจสหกรณ์ครับ
ความเชื่อมั่นของสหกรณ์เนี่ยก็คิดว่าคงไม่โกง ชาวเกษตรกรอยู่แล้วคือตั้งแต่ก่อตั้งใหม่ๆมาตั้งแต่10 กว่าปีก่อนหรืออะไรเนี่ยนะ จนถึงทุกวันนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันมีการพัฒนาไปเยอะครับผม เยอะเยอะมากครับเยอะมีกิจการ แปรรูป อะไรต่อมีอะไรหลายหลายตัวนะครับผมในนามสมาชิก คนหนึ่งครับผมก็ อยากจะขอ ขอบพระคุณ หน่วยงานสหกรณ์ การทำสวนยางบ้านหนองคกนะครับแทน พี่น้อง สมาชิกที่ทำให้เรา มีงาน มีรายได้ เพิ่มขึ้นนะฮะปลายปีก็จะมีเงินปันผล ครับก็ขอขอบพระคุณณที่นี้นะครับผม
นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรสมาชิกพร้อมผลักดันผลผลิตแปรรูปจากยางพาราจำหน่ายออกสู่ตลาดให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างส่งเสริมสมาชิกให้มีรายได้พร้อมทั้งยังเป็นที่พึ่งของเกษตรกรสมาชิกสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวสวนยางพาราให้มีความก้าวหน้าในอาชีพต่อไปในอนาคต กลับมาในช่วงนี้ต้องปิดท้ายด้วยเรื่องราวที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้สภาพอากาศนะคะในหลายพื้นที่เนี่ยจะมีปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า
อืม
PM 2.5 ที่ยังคงอยู่ในปริมาณสูงในหลายพื้นที่เลยนะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของการเผาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องหยุดการเผาตอซังต่างๆแล้วเปลี่ยนมาไถกลบเพื่อให้กลายเป็นวัตถุอินทรีย์นะคะที่สำคัญเลยดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ทำลายหน้าดินด้วยช่วยทำให้การเกษตรนั้นสามารถปลูกพืชผักต่อไปได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องรวมพลังกันหยุดเผานะคะเพื่อให้ได้ดินดีสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็สุขภาพที่ดีกลับมาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วพบกับรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเช้าทาง MCOT HD กดหมายเลข 30 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกับมวยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชาแนลทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกษตรกรจะมาจำหน่ายโดยตรงนะครับ แล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยทางตลาดไทย ก็จะเปิดพื้นที่ให้ เกษตรกรเนี่ยมาจำหน่ายฟรีเนี่ย3 เดือนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านี่จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดกระจายสินค้าสัตว์น้ำนะซึ่งเราสามารถที่จะรับประกันมาตรฐานและก็ความปลอดภัยของสินค้าสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับที่ออกจากตรงนี้เนี่ยว่าไม่มีการปนเปื้อนหรือไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 แน่นอน 100% นะและผมเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าพี่น้องประชาชนผู้บริโภคเนี่ยทราบนะก็จะมาอุดหนุนสินค้าตรงนี้เนี่ย กันมากนะครับ แล้วก็ตลาดไทยก็เป็นสินค้าตลาดขายส่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะในผู้บริโภคในปทุมธานีอย่างเดียว มันจะกระจายไปทั่วประเทศนะ แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะครับว่าสินค้าเกษตรทุกชนิดที่เรากระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน แล้วมาพบกันนะคะ
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม